ปั๊บเอาหัวแบนตรงนี้หน่อยด้วย
แน็กพ่อเรายังใช้แบบที่เสียบปลั๊กอยู่เลยแน็กเอาไปให้พ่ออันไหม
อันเนี้ยถอดทิ้งเนี่ยโคตรไวเลยเป็นไงเพื่อนๆถอดทิ้งเนี่ยไวมากหรือว่าเพื่อนเนี่ยถ้ามันขายปั๊บปั๊บเต็มเลย มันในนี่ไวมากมีอะไรให้ถอดอีกว่า
มันช่วยทุนแรงเนาะ
เอาไปแตงถอดขาถอดแขนออกไป
นี่พี่เธอนะ
เอาเป็นว่าใครใช้ก็รู้กันแล้วกันว่ามันใช้ได้ใช้ยังไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจบนะคะ
ผมบอกเลยว่าใครไม่เคยใช้คุณซื้อไปสนุกแล้วคุณจะไปเปลี่ยนหัวไปเปลี่ยนหัวมาแต่คุณไม่ได้ใช้หรอกคุณซื้อไปผมพูดแค่นี้ เอาผมพูดจริงพอคุณซื้อไปคุณไม่ได้ใช้หรอกคุณสนุกกับแค่ใช้มันแป๊บนึงแต่ว่าถ้าคนทำงานช่างอะไรคุ้มขึ้นหลังคายิงเมทัลชีตป๊าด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 อะไรได้เลยแบนหมดปุ๊บเปลี่ยนลูกเลย
แม่บ้านก็ต้องใช้เนี่ยฉันหาตลอดเลยจริงๆนะ
เจาะเหล็กได้นะคะ
บ้านฉันแบบว่าชอบแต่งบ้านใหม่ทุกปีนะ
นี่ เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูเครื่องเนี้ยเจาะแป๊บเดียวทะลุ
เดี๋ยว
โทรศัพท์ตะกล้อง
เอาโทรศัพท์แม็กมาลองดีกว่ามา
อ่ะเราต่อผมพูดตั้งเยอะมีใครซื้อไหมเนี่ย
มี
เอาเป็นว่า
พ่อ
ย้ำอีกทีนึง
ได้เนาะ
ผมย้ำอีกทีนึงราคาเท่าไหร่
โอ้ขายไป
ราคาเท่าไหร่
457 บาท
457 บาท ย้ำอีกทีใครที่เคยรู้เรื่องของพวกนี้แบต2ก้อน มันโอเค คุณมาใช้งานแป๊บๆอะไรเนี่ย มันก็โอเคตามราคาแล้ว แบต2ก้อนราคา400เท่าไหร่
457
457 บาท
ใช้ก้อนนี้แล้วอีกก้อนนึงก็ไปชาร์จได้นี่ใช่ไหม
ใช่คือเวลาใช้สลับการชาร์จกัน หรือว่าน่ะซื้อแบตเพิ่มมาหรือว่าซื้อนี่2ตัวก็ใช้ได้ คุ้มตัวนี้ไม่แพงวัสดุโอเคด้วยตัวเนี้ยอย่าไปดูถูกของพวกนี้นะมันใช้ได้จริงๆอยู่
โอเคพี่เอากลับบ้านนะ
ขอนะ ขอนะ
เอาไปประกอบตู้ประกอบเฟอร์นิเจอร์ได้เลยขอให้กินน้ำก่อน
ป้าแอนนี่ได้ของแล้ว
อันนี้ชอบประกอบ
สตูดิโอสวยๆก็ฝีมือป้าแอนนี่นะคะป้าแอนนี่หนูขออย่างได้ไหมคะสตูดิโอไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรคะ
ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีเวลาค่ะ
ได้เลย
ไม่มีเวลาค่ะ
ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาต้องยังไงคะ
สตูดิโอไม่มีเวลาค่ะ
ยังไงคะ
ไม่มีนาฬิกา
อ๋อ โอเคเล่นมุกตามไม่ทัน
ไหนคะ ไหนคะ อะไรคะ
รายการต่อไปเอาค่ะเอา
เรายังไม่ครบ
ที่นอนเหลืออีกหนึ่งเอาหน้าแม็กเนี่ยอ๋อเมื่อกี้คือขั้นช่วงแบบพักชมสิ่งที่น่าสนใจ
พักคอพักเหนื่อยเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะนั่งพักหน่อยค่ะนั่งพักค่ะเหนื่อยนั่งพักหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูที่นอนอีกอ๋อที่นอนอีกแบบก่อนไหมคะหรือจะนั่งกันละคะ
ก็มีนั่งแล้ว
นั่งก่อนก็ได้ค่ะ
มี3ตัวนะคะรุ่นมี3สี
อันนี้อยากจะบอกว่าก็เอาโต๊ะ
เคมซี่
ไหนดูตอนพับก่อนแล้ว
โต๊ะใช่ไหม
โชว์ตอนพับก่อน
มี3สีใช่ไหมคะ
ตอนพับก็คือเล็ก
มี3สีนะทุกคน
เอาเข้าหลังรถสบาย
อยากจะนึกถึงเห็นแล้วคิดถึงนี่คือเก้าอี้สนามแต่ก่อนมันแพงมาก
เห็นแล้วอยากไปเข้าแคมป์
ตัวนี้นะคะเก้าอี้กว้าง 60 เซนสูง 90 เซนนะคะ มันจะมีสีสีนะคะ แต่สีอีกสีหนึ่งสีขาวเขาไม่ได้ให้มานะคะ
สีดำสีดำ
สบายเนาะ
สบาย Why พี่เบสบาย
อันนี้เวลาที่
เอามานั่งรวมกันเลย
สบายทุกคน
ไปคอนเสิร์ต ไป
Camping let's go.
เขาไปอะไรไปได้หมดนะคะ
เอาป้าปูมานั่งด้วยกันไหม
อ๋อ camping table.
เอาป้าแต่มานั่ง
ต้องต้องเหยียบถอยหลังไปอีกนิดนึงนะ
แต่มานั่งตักโชว์
อ่ะถอยหลังถอยหลังทุก
คะ
อ่ะ
คน เอ้ยโต๊ะสนาม
สาวๆนั่งกันดีๆนะ
Very ถูกมากทุกคน
ได้ค่ะ โต๊ะสนามเดี๋ยวนี้ถูกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้คิดถึงตอนแบบ แต่ก่อนแพงมากนะคะคิดถึงตอน
อยากกินชาบูเลยเนี่ย ไหนมีเตาชา
อีกตัวหนึ่ง
อัปเดอร์ กอง
บูไหม
สีหนึ่งขอเข้ามา
ถ่ายเลยชาบูกันไหม
พี่แซมขออีกสีดำเข้ามาหน่อย
ไหนเอาเตาชาบูมาครบเลยเนี่ย
อันนี้ table 354บาททุกคน
354 บาทเอานี่ครบเลยสมาคมแม่บ้านทหารบก
แคมปิ้งนะคะ ว้าสวย
อ่ะโชว์โต๊ะก่อนอ่ะยกโชว์ก่อน
เอาโชว์ต่อ
นี่นะโต๊ะแบบ
เบา
เออเอานี้ก็ได้เอาแค่
เบา
น้ำหนัก
นี้ก็พอ
แล้วก็กว้างด้วย
เบา น้ำหนักเบา
มีสองสีนะคะสีตัวนี้สีไม้กับสีดำนะคะอ่ะ
มีสีดำแล้วก็
พี่เบลพี่เข้าไปเลยพี่
สี
สี
เบล
ไม้สวยนะ
ที่เห็น
พี่เบล
นะคะ
คะ
เข้าไปโชว์ตัวเลย
สีดำก็สวย
CEO ถือเลย CEO
เหมาะสำหรับ
สีดำ
คนเท่ๆ
34 บาทนะคะ
เหมาะสำหรับคนเท่ๆ
โอ้สีดำ
โต๊ะแคมปิ้งคือคุ้มมาก
โอ้ยน้ำหนักเบานะคะ
ใช
นะ
แต่ว่ามีความทนทาน
่
แล้วค่ะ
ใช่เหมือนมันเป็นเหล็กปะคะหรือว่าเป็นอะไรนะคะ
มันไม่กองแกงนะคะมันเป็นอลู
มันไม่กองแกง
ใช่มัน
มิเนียม
นะ
ไม่ใช่ไม้
เป็นอลูมิเนียม
ไม่ใช่พลาสติก
เคาะดัง
ใช่
เนี่ย
ไหนโชว์ไหมโชว์ตอนวางไหม
อันนี้ความเงาอ่ะไป
ว่ามันง่ายขนาดไหน
ต้องไปวางข้างบนให้โชว์ป่ะอ่ะ
อ่ะ
มันไม่ใช่พลาสติกนะมันเป็นวัสดุแบบ
เนี่ยแหละอ่ะ เอาแกะ
อันนี้ดูถอดง่ายเวอร์
จริงๆก็เหมือนแบบกันน้ำได้ด้วยเนาะ
ใช่ มันเป็นโต๊ะสนามมันกันน้ำอยู่แล้วนะคะ
โดนน้ำได้ใช่
เขาเคลือบเงามาอย่างดีนะคะทุกคน เฮ้ย เหมือนระนาดเลย
นี่นะคะมันจะ